Hi guys, welcome to your mathematics class. It's me again, Teacher ปุ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Mathematics มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ English Vocabulary Time ได้เวลาท่องคำศัพท์แล้วค่ะ Measuring measuring วัด Measurement measurement การวัด Height height ส่วนสูง Meter meter เมตร Centimeter centimeter เซนติเมตร Cupboard cupboard ตู้ Ladder ladder บันได Footstool footstool เก้าอี้วางเท้า Today we are going to learn about the measuring length with object. วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบความยาวกับสิ่งของกัน What does it mean? แล้วมันหมายความว่าอย่างไร Measuring length with objects means to measure the length of any object by using other objects to help us measure and compare. Sometimes we measure in units. การวัดความยาวด้วยวัตถุ หรือการวัดความยาวด้วยสิ่งของ หมายถึงการวัดความยาวของสิ่งของ โดยใช้สิ่งของอื่น เพื่อช่วยเราวัดและเปรียบเทียบ บางครั้งเราอาจจะวัดเป็นหน่วย Look at this example. ดูที่ตัวอย่างนี้นะคะ How long is the cupboard? ตู้นี้มีความยาวเท่าไหร่ Let's compare it with the footstool. เราจะไปลองเปรียบเทียบความยาวมันกับเก้าอี้วางเท้ากันนะคะ One footstool, two footstools, three footstools, four footstools, five footstools, and six footstools. ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ความยาวของตู้ยาวเท่ากับเก้าอี้วางเท้า 6 ตัวเรียงต่อกัน The cupboard is as tall as six footstools. ตู้ใบนี้นะคะ จะมีความสูงเท่ากับเก้าอี้วางเท้า 6 ตัวเรียงต่อกันนั่นเอง Right now, we are going to check how long is the ladder. ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตรวจสอบกันว่าบันไดอันนี้มีความยาวเท่าไหร่ Let's compare it with the footstools. เราจะไปลองเปรียบเทียบความยาวของบันไดนี้กับเก้าอี้วางเท้ากันนะคะ Let's do it. ไปลองกันเลย One footstool, two footstools, three footstools, four footstools, five footstools, and six footstools. So the ladder is as tall as six footstools. ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่าบันไดนี้มีความสูงเท่ากับเก้าอี้วางเท้า 6 ตัวเรียงต่อกันนั่นเอง So that means the cupboard is as tall as the ladder. ดังนั้นนะคะมันก็จะหมายความว่าตู้ใบนี้มีความสูงเท่ากับบันได Now we are going to learn about measuring length in meter and centimeters. ตอนนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดความยาวในหน่วยเมตรและในหน่วยเซนติเมตรกัน The standard units of length include meter and centimeter. หน่วยความยาวมาตรฐานได้แก่เมตรและหน่วยเซนติเมตร The length of an object is the measurement of how long the object is. ความยาวของวัตถุคือการวัดขนาดความยาวของสิ่งต่างๆ นั่นเองค่ะ The height of an object is the measurement of how tall the object is. ความสูงของวัตถุก็คือการวัดขนาดส่วนสูงของสิ่งต่างๆ The measurement of length or height in standard units requires the use of proper instruments such as a meter ruler. ความยาวหรือความสูงในหน่วยมาตรฐานจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่เหมาะสม เช่น ไม้บรรทัดเมตร หรือที่เราเรียกกันว่าไม้เมตรนั่นเองค่ะ A meter ruler is 1 meter long. ไม้บรรทัดเมตรหรือไม้เมตรของเรามีความยาว 1 เมตร It is divided into 100 smaller parts. ซึ่งมันถูกแบ่งออกเป็นส่วนที่เล็กกว่าทั้งหมด 100 ส่วน Each small part is 1 centimeter or 1 cm long. ในแต่ละส่วนเล็กๆเหล่านั้นจะมีความยาว 1 เซนติเมตรหรือ 1 cm นั่นเองค่ะ Let's look at this meter ruler. มาลองดูที่ไม้เมตรนี้กัน I need you all to put your focus from here to here. ตอนนี้นะคะ teacher อยากให้เด็กๆสนใจที่ไม้เมตรตั้งแต่จุดนี้ไปยังจุดนี้กัน This mark start from zero. ที่จุดนี้นะคะจะเริ่มจากขีดที่ 0 เซนติเมตร And this one is 10 centimeters. และที่จุดนี้นะคะ จะเป็นขีดที่ 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ So there are 10 small parts. ดังนั้นนะคะก็จะมีส่วนเล็กๆทั้งหมด 10 ส่วนอยู่ในวงกลมตรงนี้นะคะ That means it got 10 centimeters inside. นั่นหมายความว่าในวงกลมนี้นะคะมีทั้งหมด 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ Let's have some examples. ไปดูตัวอย่างกัน How long is the pencil? ดินสออันนี้มีความยาวเท่าไหร่ You have to remember every time when you measure anything, you have to start from the zero mark. ทุกครั้งนะคะ เด็กๆจะต้องจำไว้ให้ดี ทุกครั้งที่เราทำการวัดสิ่งใดๆก็ตาม เราจะต้องเริ่มจากขีดที่ 0 เซนติเมตรนะคะ The pencil is 7 centimeters long. ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าดินสอแท่งนี้มีความยาวทั้งหมด 7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ How long is the stapler? แม็กเย็บกระดาษอันนี้มีความยาวเท่าไหร่ Let's look at this. มาดูที่ตรงนี้กัน This is number 9 ตรงนี้นะคะก็คือเลข 9 นั่นเอง So the stapler is 9 centimeters long. ดังนั้นนะคะ ความยาวของแม็กเย็บกระดาษอันนี้ก็ยาวเท่ากับ 9 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ It's time to do your homework. ถึงเวลาทำการบ้านแล้วนะคะ Your homework are on the page 58 and 59 Exercise D and E. การบ้านของเด็กๆนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 58 และ 59 นะคะ แบบฝึกหัดข้อ D และข้อ E It's time to say goodbye again. Thanks for watching. See you again next time. Goodbye. และแล้วก็ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ